เอาอย่างสีชมพู
เอาสีชมพูดีกว่าเนาะ สีฟ้ามันเปื้อนนะเจ้า เอาสีชมพูนี่เนาะ
เอาสีฟ้า
น้องนั่งได้ย้ายมานั่งเจ้า
แต่นั่ง
เอานั่งตีน้องนี่นั่งตีน้อง
ดีกว่า
ฮะ
นั่งดีกว่า
น้องน่ะนั่งไงเจ้าน้องนั่ง นั่งโต๊ะ
แต่นั่งนี่
ยายไปสีฟ้ามานั่งน้องนั่งสีชมพูนี่ เลี้ยงน้องกันเนอะ
รถตีกับมันเนี่ย ส้นตีนกับมันเนี่ย
อะไร
ส้นตีน
อย่างว่าส้นตีน
ก่อนเอากัน
ฮะ
เนี่ย
อะไรอย่างลูก
ลืมเอานี่ลง
อะไรอย่างก็เจ้า
ไปยังอี
อ๋อ ใส่ดีๆเจ้า
ใส่ยังอี
อ๋อเจ้าใส่ เลี้ยงน้องก็เจ้า
จะนั่งนี่
น้องก็นั่งขั้นเจ้า
จะนั่งนี่
นั่งนี่เนาะตามมีที่นั่งนะมั้ง นั่งดีๆเจ้าเป็นผู้หญิงเจ้า
บ้านของบอกคนปะ จะให้ลืมตา บาย
ไปบิ๊กซีก่อนเนอะ
บาย
เจ้าเอานอกไปเอาบิ๊กซีกับเจ้าระวังโควิด-19 เนอะ แล้วอย่ามาใส่แมสให้น้องอ่ะ ใส่แมสให้น้องเหีย
มีแอลกอฮอล์ให้หน่อย
โอเคค่ะจึ๊ดจึ๊ดโอเค
ค่ะ ไปเรียกเขาต่อนะคะ
โอ้ไปพูดลูกไปมานี่ มานี่
ตกจมน้ำ
เดี๋ยวตกน้ำมาเพ่มาเพ่
จะเอาน้อง ชื่อน้องป้อง
เอาน้องป้องเลยก็
ฉันชื่อน้องหิน
น้องหิน
ฉันชื่อน้องหิน
ฮะหอนุงดำเนี่ยอย่างฮะหอนุงดำเนี่ย
ฉันชื่อน้องหิน
ค่ะ
ฉันชื่อน้องหิน
จ้า
ฉันเล่นตุ๊กตา
ค่ะ ฉันทำอะไรอีกคะ ฉันเลี้ยงน้องเหรอคะ
ฉันทำซักผ้าตากผ้า
โอเค ทำอะไรอีกนะ
ฉัน เอาผ้าเก็บไว้ใน ตู้เสื้อผ้า จะไปกำอย่างนั้น
ส้มค่ะ
อยากได้
ยังไม่สุกค่ะ ยังกินไม่ได้เลย
เราจะเอาไปต้มไหม
เอา เสียงอะไร อันนี้เราจะเนาะ ไปปัก
วางมือ
มันแน่นแล้วค่ะนะ
อายุมันจะ หัว
สู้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 
เวียนหัวโลก
สู้สู้ ไปกับป้าละ
กินยังน่ะ
เธอซ้ำ
โอ้
ฮาราคาย
อันนี้ก็ใช้นะยายเนี่ย
ถึ งที่เราหาวีแล้ว
เดี๋ยว คุ้มเลยว่ะ
ก็กินไปวิ่งกับน้อง
ร้องมันใหญ่ ใหญ่จ้ะ
น้องก็เลยชุดวิ่ง
ต้องร้องมันแก่กัน
มาแล้ว เอา รังพึ่งมัน
เจ้าน้องพี่
และเขียวพึ่งไปหิมะล่ามัน
น้องๆต้องเดินระวังนะเจ้าใส่ดีๆ ใส่ดีๆก่อนอ่ะค่อยๆเดินย้ายกลับตัวมา เอากลับตังไปซื้อหยัง
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
บอกนั่นนิวเหรอ
เฮ้แห้งหมวก
เออโอเค เข้าใจ
ในแต่ตาตาตาแต่ละคน
นั่นนิวซื้อก๋วยเตี๋ยวเจ้า เจ้าจะรับแล้วเจ้า
จับของที่คุณได้ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะยายฉีดแน่นอน
โอเค จึ๊บจึ๊บโอเคค่ะถูด้วยค่ะถูอย่างนี้ค่ะถูอย่างนี้เดี๋ยวยายสอนมานี่มานี่ถูอย่างนี้ ถูอย่างนี้แล้วก็ถูอย่างนี้ ถูอย่างนี้แล้วก็ถูอย่างนี้ แล้วก็ถูอย่างนี้
ไม่มีเป็น
อย่างนี้นะคะ
ด้า
อย่างนี้นะคะ
ตัด ฮัลโหลดูดิ
เออดูจี้ดูจี้อย่างโหให้ เอามาใหม่ละ
ฮัลโหล ดูดู
ชื่ออะไรนะคะมันชื่ออะไรนะ
มันชื่ออะไร
มันชื่ออะไรนะเจ้าตัวอะไรคะ
เจ้าตัว
เจ้าตัวตลก
เจ้าตัวสีแมงกระตูสีส้ม
โอเค
ฉีดแอลกอฮอล์ให้หน่อยค่ะ
อ้าวอีกแล้วจึ๊กจึ๊ก
โอเคมาจับพี่คุณกัน
ขี้ฝุ่นอีกแล้ว
ฉีดแอลกอฮอล์ให้หน่อย
อีกแล้วค่ะจึ๊กจึ๊ก
จับพี่คุณ
เอานับก่อนค่ะ หนึ่ง เออ
สี่อัน
ก็มีสี่ไงเมื่อกี้น้องว่ามีกี่มีเท่าไหร่สาม ยายจ๋าว่ามันก็ไม่ใช่ อร่อย อร่อยไหมคะก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนคะ ร้านอะไรคะ
เน็
อิงอะไรคะ
ยิงดอย
ก๋วยเตี๋ยวอิงดอยค่ะอร่อยไหมคะ
ใส่ เกลือไหม
อ้าวก็เค็มสิคะลูก ก๋วยเตี๋ยวร้านอิงอะไรนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ทาโลชั่นผิวค่ะ
ค่ะ
ผิวแตก สำหรับนางเงือกผสมผู้หญิง
อืม
ไม่มีเกลือ ไม่มีสำหรับ อายุ 2,500 เกือบหมดอายุแล้ว
ซื้อหนึ่งขวด
ได้เอานี่ไหม
โลชั่นค่ะ
เอาอันนี้ไหม
เอาโลชั่นค่ะ
โลชั่นบ้างคะ
อืม
เอาอะไรบ้างคะ
เอายากันยุงค่ะ
กันยุง ฉีดมด
มีไหม อืม เห็นไหม
ไม่เหม็น จะเอาอะไรบ้าง ระวังกัดมือนะ จะเอาอะไรคะ
เอาสายไหม
ใส่เม็ดระวังมันร้อนนะ วันนี้ต้องเอาไปใช้ก่อนกินขนมและแปรงฟันด้วยค่ะทำให้ฟันผุได้นะคะ จะเอาอะไรคะพี่เช็ดให้ชี้ชูใช่ ทีแรก
เจ้า
ยืนต้องขอรับของแก้ววันนี้แปลงงแล้ว